สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ท่าอากาศยานน่านนคร วันนี้เวลา 18:42 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่ท่าอากาศยานน่านนครตำบลผาสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดน่านซึ่งกรมการบินพลเรือนกระทรวงคมนาคมก่อสร้างอาคารนี้ขึ้นเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กสูง 2 ชั้นมีดาดฟ้าสามารถรองรับผู้โดยสารในชั่วโมงเร่งด่วนได้จำนวน 300 คนต่อชั่วโมงหรือประมาณวันละ 2,400 คน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานนามใหม่ของท่าอากาศยานน่านว่าท่าอากาศยานน่านนครหมายถึงท่าอากาศยานแห่งจังหวัดน่านและพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ประดับที่ป้ายท่าอากาศยาน นอกจากนี้ยังมีอาคารอื่นๆได้แก่อาคารโรงเก็บเครื่องมือกลอาคารที่ทำการดับเพลิงพร้อมลานจอดรถยนต์และอาคารโรงเก็บเครื่องยนต์กำเนิดไฟฟ้า สำหรับอาคารที่พักผู้โดยสารหลังใหม่นี้จะช่วยส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยวภายในประเทศให้ผู้ใช้บริการได้รับความสะดวกและความปลอดภัยในการเดินทางรวมทั้งเพื่อรองรับการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงร่วมการประชุมประจำปีขององค์การอนามัยโลกสำนักงานภูมิภาคประจำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และทรงติดตามผลงานตามแผนงานความร่วมมือในฐานะที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้รับการแต่งตั้งเป็นศูนย์ความร่วมมือขององค์การอนามัยโลก
วันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 เวลา 10:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐอินเดีย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปยังสำนักงานองค์การอนามัยโลก ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ณ กรุงนิวเดลี โดยมีดร.ปูนามเคสิงห์ ผู้อำนวยการสำนักงานองค์การอนามัยโลก ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นทรงเข้าร่วมการประชุมประจำปี ระหว่างสำนักงานองค์การอนามัยโลก ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นับตั้งแต่ก่อตั้งสถาบันในปีพุทธศักราช 2550 สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้ดำเนินกิจกรรมด้านการศึกษา และฝึกอบรมมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน และในปีพุทธศักราช 2548 ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศูนย์ด้านความร่วมมือขององค์การอนามัยโลก ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศูนย์ความร่วมมือด้านการพัฒนาศักยภาพของประเทศด้านบุคลากร และงานวิจัยด้านวิทยาศาสตร์ อนามัยสิ่งแวดล้อม และพิษวิทยาขององค์การอนามัยโลกในปีพุทธศักราช 2556 ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศูนย์กลางการฝึกอบรมขององค์การอนามัยโลก ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้านความปลอดภัยของสารเคมี ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ในฐานะทรงเป็นผู้อำนวยการศูนย์ความร่วมมือดังกล่าวทรงให้ความสำคัญต่องานพัฒนาบุคลากร ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและพิษวิทยา อีกทั้งยังทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์ ที่ทรงมีผลงานเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติที่ผ่านมาทรงมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่สำคัญขององค์การอนามัยโลกที่ทำงานเกี่ยวข้องทั้งด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพอนามัย รวมถึงงานวิจัยด้านผลกระทบกับสุขภาพอนามัยจากการได้รับสัมผัสจากสารเคมี นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนทางไกลแบบอิเล็กทรอนิกส์ด้านการประเมินและการบริหารจัดการความเสี่ยงจากสารเคมีภายใต้การสนับสนุนของยุทธศาสตร์การดำเนินงานระหว่างประเทศว่าด้วยการจัดการสารเคมีเพื่อเพิ่มศักยภาพให้แก่บุคลากรในวงกว้าง โครงการนี้ได้รับการลงคะแนนให้เป็นโครงการที่ดีที่สุดของภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกจากการเข้าร่วมการประชุมระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกว่าด้วยการบริหารจัดการสารเคมีระหว่างประเทศครั้งที่ 4 พุทธศักราช 2557 ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย และเสด็จเปิดใช้อย่างเป็นทางการในการประชุมประจำปี ณ สำนักงานองค์การอนามัยโลก ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2556 รวมถึงยังเป็นศูนย์กลางในการจัดทำโครงการ Chem Help Desk ที่เป็นสื่อกลางในการให้ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ และจัดการกับสารเคมีอย่างถูกต้อง โดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะ ที่ผ่านมาสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จัดฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากรด้านความปลอดภัยของสารเคมีของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างต่อเนื่อง มีผู้เข้ารับการอบรมไปแล้วจำนวน 4,500 คนจาก 31 ประเทศ โดยผู้เข้ารับการฝึกอบรมสามารถนำความรู้กลับไปพัฒนากำลังคนในประเทศ และจากการดำเนินงานของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ในฐานะที่เป็นศูนย์ความร่วมมือขององค์การอนามัยโลกประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงติดตามผลการดำเนินงานและทรงเข้าร่วมประชุมอย่างสม่ำเสมอโดยที่ประชุมมีการหารือวางแผนติดตามผลการดำเนินงานเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ร่วมกันระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และองค์การอนามัยโลกประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับการเสด็จมาเพื่อทรงเข้าร่วมประชุมหารือที่องค์การอนามัยโลกประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในครั้งนี้มีการประชุมทั้งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานวิชาการระดับสูงและระดับผู้บริหารเพื่อให้การดำเนินงานบรรลุวัตถุประสงค์การเสริมสร้างศักยภาพขององค์กรด้านความปลอดภัยของสารเคมีโดยการพัฒนาบุคลากรการเผยแพร่ความรู้ให้กับบุคลากรในวงกว้างและการวิจัยเรื่องผลกระทบจากการได้รับสารเคมี โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา 2557 วันนี้เวลา 15:30 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังอาคารอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2557 ปีนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาจากบัณฑิตวิทยาลัยและคณะต่างๆเข้ารับประทานปริญญาบัตรรวม 949 ราย โอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสประทานพระโอวาทแก่ผู้เข้ารับประทานปริญญาบัตรมีใจความสำคัญว่าปริญญาบัตรที่ผู้สำเร็จการศึกษาต่างๆได้รับในวันนี้มีความหมายสำคัญไม่น้อยเพราะนอกจากจะเป็นใบรับรองวิทยาฐานะของแต่ละคนว่ามีศักดิ์และสิทธิ์ระดับปริญญาแล้วยังเป็นเครื่องหมายบ่งบอกถึงความเป็นบัณฑิตคือผู้มีวิชาความรู้และคุณความดีอีกด้วยการได้รับปริญญาบัตรแม้จะควรแก่การภาคภูมิใจอันนำความอิ่มใจมาสู่ผู้สำเร็จการศึกษาก็จริงอยู่แต่ทุกคนไม่ควรยึดติดกับความภาคภูมิใจจนเป็นเหตุบั่นทอนความสำเร็จก้าวหน้าที่สูงขึ้นไปในอนาคต บัณฑิตทั้งหลายควรต้องมีความเพียรพยายามในการศึกษาหาความรู้ความดีสร้างสิ่งดีงามให้เพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นในตนเองและมีความตั้งใจที่จะนำวิชาความรู้และคุณความดีที่ได้รับและได้เพียรพยายามพัฒนาให้มีขึ้นนั้นไปปฏิบัติใช้ในการดำรงชีวิตสร้างอาชีพการงานให้บังเกิดผลสำฤทธิ์ดีงามเป็นความวัฒนาผาสุกทั้งแก่ตนครอบครัวสังคมตลอดถึงประเทศชาติต่อไป คณะบุคคลและประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวันมีผู้แทนหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนนำแจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพร้อมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดีเช่นคณะสมาคมข้าราชการบำเหน็จบำนาญอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีสตรีอาสาพัฒนาตำบลทุ่งควายกินอำเภอแกลงจังหวัดระยองลูกเสือชาวบ้านจังหวัดพระนครศรีอยุธยากลุ่มแม่บ้านไทยทรงดำบ้านหนองสโหนตำบลห้วยข้องอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีคณะนักบริหารงานช่างรุ่น 59 องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นมูลนิธิตั้งศิลป์อุปถัมภ์กรุงเทพและคณะกรรมการพิพิธภัณฑ์อำเภออุ้งผางจังหวัดตาก จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ